Danger is a fair price to pay for inspiration.
เทพเจ้าแห่งการควง เดเด
กูไม่เห็นมีดที่กูได้เพิ่งมาได้มาหรอกู
เด ได้ดูอยู่ปะนะนี่อ่ะ
อยู่ตลอด
จะสุ่มแล้วครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงลองข้อ มา
1%นะ shimmer 7%นะไอ้เหี้ย คือแบบชาร์จร้อยหล่อมากมึง โอ้ไม่ท่าทันวะไอ้เหี้ย จะตั้งกี่โลวะ30 โล เราจะได้แบบใบฟรีมา10ใบ
ถ้าดาวออกนี่ดีเลยนะเฮีย
เออ เกินไป นี่ไงเฮีย <laughs> 5 ดาวไปละ เฮ้ย มันตัวแรกเลยเหรอ
แล้วก็ดีกว่าสามดาวล้วนนะมึง
อ๋อไม่
เมนนี้ออกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวดีเลยไอ้ซานที่เขาใช้กันลุย โอ้โห ไปลุยแกไอ้ควย
อ๋อเหรอวะ มันดี มันดีเหรอไอ้ลูอี้อ่ะ
ไม่เห็นเขาใช้กันอยู่นะ โอ้โห
ไม่รู้อ่ะกูคนหนึ่งอะที่ได้มาตั้งแต่ต้นเกมแต่กูไม่เคยใช้เลย กูได้มันมาตั้งแต่ช่วง20โลแรกต้นเกมมัน
สุ่ม 9 ครั้งสุดศัตรู เลือดไหล การโจมตีแต่ละ
มันตัวยิงติดสถานะ
โจมตีทำให้ damage แท้จริง
ตอนที่เขาใช้มาใช้เป็น auto team ลงอะไอ้ที่มันใช้คู่กับพวกไอ้ตัวต้นเกมอ่ะ
ว้าว มีแย่ มีแย่
เออ
แต่ไอสัตว์พวกเฮียนี่คืออะไรก่อน
กินมาสองตัวเลยเหรอ ไอ้งูพิษไงไปหรือดี
<laughs> งูพิษที่ไม่ติดพิษไอสัตว์ เฮ้ย ว้าวแต่เดี๋ยวต้นเทิร์น ติดใบว่ะเอฟเฟกต์มันติดใบอย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
Is love a source of enjoyment or possession?
Now it's my turn.
Don't just give up because you think you're not special.
อ่ะ TikTok เท่าไหร่นะคุณดูแป๊บ
6,900จะ7,000แล้ว โอ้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 
ไม่ได้ตรงไม่ได้ตามอะไรเลย อุ้ยทำไมมันขึ้น20 บาทแม่ฉันตื่นมานี่แบบดังเลยเหรอเนี่ย อุ้ยจะ7,000แล้วมึงเยอะมาก
จริง ไม
Once upon a time,
่ คือแบบโอ้
mankind were the unquestioned rulers of this world.
มา
อืม
มึงคนติดตามเราเพิ่มขึ้นเยอะเลยอีคอม
ใช่แล้ว คลิปสอน
สงสัยต้องไปหา ดูดวิธีวอลแล้วดูดวิธีเล่นแล้วก็ไปลงอีกนะ
พี่เฮียมา
ใช่มึงก็ทำแล้วแหละอีคอมไป ของมึงอ่ะกูเดี๋ยวกูจะไปฝึกไลน์อัพไวเปอร์แล้ว
นะ
อืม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 
ไปเลยนะ
เออ
ไปแล้วนะขอสีทองได้ไหมอ่ะ
Let's go bro
สีทองสีม่วงสีทองสีม่วง What the fuck
เอ
ป้า
อ
อุ้ยลุงไปดิไอ้เหี้ยเอ้ยข้อมึงขอเย่ได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย
เฮีย เออเย่อะ
เออเนี่ยลุงขนาดนี้ขอเย่ไหม ไม่ต้องตาม
อืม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 
เหนื่อยตามตัวแล้วเนาะ อื้อหือ ไอสัตว์เย่เลยไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไปหลิวหลี
เย่หัวโล้นไอ้เหี้ย
อ้าว
ได้ซ้ำอีกแล้วแต่ดี
ตาติคอร์ ดืดดืดดืด
เอ้ย ดูคนส่งกระชายกว่า
เดี๋ยวคนสุ่มกาชา เดดเดดเดด
ขอ เสือขาวพอเลย
เดดเดดเดด ก็ต้องเป็นลุงอะค่ะ
เสือขาว
ไปเลยโอซิริส
โอเคกูไม่หวังกูขอเสือขาวอะกูอยากได้เสือขาวแค่นั้นเลย
ไอพี่มัน
ไปเลยนะ
รอการหมุน 100
ขาว
เออ
ครั้งอันนี้ได้ว่าจะมาแล้ว
Let's go เสือขาว
กดเลยพี่
เบอร์เบอร์ว่ะ
ไปเสือขาว
ซิมเมอร์ดิม่วงซิมเมอร์อะม่วงซิมเมอร์อะไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปม่วงไหมขอม่วงก็พอไม่เอาสีฟ้าเอ้ยม่วงอยู่ตัวอะไรวะ
เฮ้ย โอ้ แต่มันไม่เสือขาวนะถ้ามันไม่มีลุงอะ
ม่วงมันการตี10 ครั้งหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็ม่วงมาโอ้โหอันนึงก็อันนึงเลยเนาะไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> อันหนึ่ง นี่ไงซิมเมอร์ฟ้าเจซูหัวไปไอ้เหี้ย
เออขอเย่ไหม ซิมเมอร์มาขอแบบ
ดู
อืม
เอเลนา
อืม
เอเลนา
เฮ้ย
เห็นแล้ว
เฮ้ยโอ้โหน้องขาวไอ้เหี้ย <laughs>
โอ้ไอ้เหี้ยมีแล้วไอ้สัตว์เออเอามาทำไมอ่ะขาวจริงๆไอ้เหี้ย
ขาวเลยไหมล่ะมึง
ยมทูตขาว
อิว อังหยุน เอเลนาเอเลนาฟาร์มเยอะมาก
ไอ้เหี้ย เอามาทำเหี้ยอะไร
<laughs>
เกลืออีกแล้วครับพี่น้อง
ไม่รับอ่ะไม่รับของอย่าลืมรับของนะครับน้องๆ
แป๊บนึง อ่ะกดผิด
อะไร อะไร
ได้ห้าใบแล้ว โอ้เพชรหมดไอ้เหี้ยหมดแบบหมดเกลี้ยง
เกลี้ยงคังเลย
นี่ไงนี่ไงที่กูเซตที่กูใช้ตีไอเอฟแปด
เออ แบบ auto เบิ่มเบิ่ม
อ่ะลองดูเนี่ยแล้ว auto ก็จะเป็นประมาณเนี้ย
อืม เด็ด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 
กูยังไม่ได้เก็บของในหนีเย่เต็มเลยดอก
เอ้ยแบบ <laughs> เอ้ยแบบ เออเออเออ คุณภาพแหลกหน่อยครับ
เนี่ยมึงเห็นป่ะมันติดต้านทานเว้ย
เออ
เนี่ย พีดีเจขอบเลยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรได้เลย
มึงเอามันมาทำไมอ่ะ
เผื่อมันจะติดบ้างไง
เออมันจะติด
เนี่ยไม่ติดเลยอย่าติดต้านทานตลอดเลย
ติดมันหนึ่งอะติดมันหนึ่ง
หนึ่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยแต่ก็จริงๆอยากได้คาร่านะเว้ยเพราะคาร่ามันเป็นตัวที่ถ้ามี debuff พิษมันจะติดเพิ่มอีกหนึ่ง turn เว้ยแล้วตีทุกครั้งมันจะติดพิษทันทีเลย โคตรโกงอ่ะ
คาร่าตัวอะไรนี่ไม่ใช่คาร่าเหรอเนี่ย
คาร่าที่แบบไม่มีรอลิงอ่ะ ที่มันเป็นตัวมันของพิษอะ
คาร่าไม่มีหรอกนี่ เหี้ยอ่ะอ่ะ
สี่ดาวอ่ะ มันเป็นตัวสี่ดาวที่เป็นตัวเขียวๆอ่ะแมงป่องพิษอ่ะที่มันมีหางแมงป่อง
อ๋อเออเออเออโอเค นึกภาพออกแล้ว
คือถ้ามีตัวนั้นอ่ะทำฟูดิมพิษได้เลยเว้ย
ที่มันอียิปต์อียิปต์ เออ บึ้ม
เนี่ยมึงไม่ติดที่อะไรเลย
ติดมาสองขั้นเอง อ้าว
ไม่เป็นไรจบแล้ว
เออยังดี
โออีกูป่าดแรงมาก เนี่ย
I just thought of something really good.
เฮ้ยเฮ้ย นี่เกลือไหม ก็เกลือ
<laughs>
เกลือตั้งแต่กระชายจะเกลือ
สภาพ เออ
รอรอ
เออมา
ทุกคน
รอรอรอกันครับ
พอไหมพี่
อืม
เจ๊
เอ้ย
เออ
เหี้ยเนี่ย
ฟ้าอลามเลยแต่ว่าได้เป็น shimmer มาอยู่
เฮ้ยสองตัวแล้วนะ
อืม ช่างผูดีอะ
เออเนี่ย
เอาไปแทนเซน่าเลยเฮีย
เออ
เอาไปแทนเลย
โอเคกูรู้ความชิมเมอร์แล้วว่ามัน
ได้รอแทนวะ คิว มึงเอาดูไปอัปเกรดเนี่ย <laughs> แก๊งสามดาวล้วน
ช้างผูครับใช้แทน
ตาม ฮ่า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 
ตัวปังๆไป
พอไหม
อืม เออเออ
สาม
ขอปังปัง ทองทองก็ได้โหดโหด
เฮ้ยม่วงก็
เออ ได้อยู่ สองตัวได้ปะสักสองตัวนะ เฮ้ยเออสวยมีซิมเมอร์อีกสิลง
สองสอง
ตัวโหดโหดเด้ เอาว่าเลซูนิเตอร์ตัวซ้ำ เฮ้ยทีมพิษอันนี้ ค่อนข้างโหด เอาไปลง
เด่นนาง เด่นนางพญางูขาว
เออ
อะไรวะ
เฮ้ยไหน
ไอ้เหี้ยนะ
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยนี่มันพี่น้องงูนี่หว่าไอ้เหี้ย
คือมิสตรึง
เกาหัวกูผิดนะไอ้เหี้ย เป็นลูกเขาแห่งโอลิมปัส
ไม่เจอไม่ออกเลยเว้ยไม่เห็นเลยไม่เห็นหน้าเลย
อ่า ขอเสือขาวขอเสือ
มาเออเสือขาวดิปังปังว่ะ
ปั้นเลยวันนี้กูจะแบบทุ่มเทพลังแบบ energy ทั้งหมดในการไปปั้นเสือขาว
มีแล้วจะสบายบอกเลย
ไป ของเหนืออะไรของม่วงเงี้ยโอ้โหแม่งเลยไม่ได้ดีใจเลย
เฮ้ย โอ้โหเสือขาวไม่ละมึง
เย่ก็ได้มาอย่างเงี้ย
เออเย่
เอ้ยขาวลูกขาวโพลนเลยสัตว์
สอง โอ้โหไอ้เหี้ยเกลือว่ะวันเนี้ยอย่าหาสุ่มนะไอ้สัส เย่หน่อยเด้ หรือว่าเย่มันไม่มีตู้วะกูไม่เคยเห็นแล้วแบบได้เย่เลยนะได้แต่แบบอะไรวะเซลเมอร์คิวปิด อะไรเงี้ยไอ้งูนี่ไงกูว่าเลยเหี้ย
อืมคิวปิดจริงด้วยไอ้สัตว์ คุยเกลือสองรอบแล้วนะเว้ยเมื่อวานก็เกลือไปแล้ววันนี้ก็เกลืออีกแล้ว
เฮ้ยวงการเกมทำกับผมเกินไปหรือเปล่า
รับไม่ได้ว่ะ
สตาร์ทเรียบร้อย เออพร้อม
เฮ้ยมัลติลิเปิลใครวะดาเลีย อืม
อะไรไม่ทันมันเร็วโหคนช้าไปครับ แค่เสี้ยววิเท่านั้นแหละเต็มโบเลย
มาพร้อมยังครับ
เออพร้อมครับ
ไปเลยนะ10โลแรกไป ห้าตัวแล้ว5 ดาว2โล
เออห้าดาวสองตัวไป ห้าดาวซิมเมอร์ไป
ตึ๊ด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  ปล่อยเพลงไปก่อนไปเอ้ย
เลสโก้ห้าดาว
สี่ ก็ได้แม่อุ้ยสี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
โอ้โหเออ ก็
ถ้าได้ตัวที่ใช้ได้นะขอลูกอี้คืนได้ไหมอ่ะ
สองตัวไป
อุ้ย
ขอคุณบูมสองตัวได้เฮ้ย
สิบมาตัว โอ้โห
ซิมเมอร์ตัววะก็ยังดี
โอ้ยอีโรนอีกแล้ว
โอ้โห
ขอเถอะเนี่ย
แม่งคือล็อกมงแหละกูจะบอกให้
ได้สี่ดาวอะไรวะ
หลินเซียวไป ว่ะ
ตัวเฮียอะไรวะโอ้ย
โอ้โห
ไม่อยากได้ยังไง เนี่ยมาทำไม มาลงสอง หนึ่งสองสามไป GM ไม่รู้ตัวกดไปเลย ห้องอุ้ย
มัชลูมมาครับเห็นว่าคนเยอะ
เฮ้ยมีคนส่งกระชาว่ะ
อุ้ยอุ้ยสามตัวอุ้ยม่วงสามตัว
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยสามตัวเหรอ
ไม่
ม่วงสามตัวม่วงสามตัวขอลูอีตัวหนึ่งลูอีลูอีลูอีไว้หน่อยตัวหนึ่งขอตัวเดียวพอ
ดูอี
<laughs> ขอลูอีหน่อยกูอยากผ่านปั๊มเนี่ย
เนี่ยเป็นคนเพิ่งเห็นค่าเขาครับ
กูอยากผ่านปั๊มเนี่ย
เหรอวะ
เนี่ยจริงๆ
อุ้ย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 หลงเมียนเนี่ยหลงเมียนมา
เฮ้ย
อ้าวได้อ้าวปิงว่ะ
เอาปิง
เฮ้ยหลงเมียนมาแล้ว
เออเอาไปเลย
ไปไป
เฮ้ย มา
ลูอี้ไป
นางพยักมาไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยยมทูตแดงมายมทูตขาวมาต่อเลยไอ้สัส
โอ้ เออไอ้สัตว์มาเป็นฝาแฝดเลยมึง
ไอ้กูขอไอ้เสือขาวได้ไหมอะขอเสือขาวได้ไหมอ่ะ ไม่เดียวแต่มันไม่มาให้กูอยู่แล้วแหละ
โอ้
คิวปิดไม่เอาไม่อยากได้ไอ้เหี้ยสกิลบัส เอออโฟไดไอ้เหี้ยเรียกสกิลบัสไปแล้วไอ้เหี้ยเห็นไปหมดแล้ว คุ้มแค่ตัวเดียวไอ้สัตว์ที่เหลือเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยนะ ทำไม
แล้วตัวน้องอะดีไหม
เชี่ยแต่ตัวนี้ดีอยู่เอามาลง PVP ได้รัว
ไอตัวอ้าวปิงอะน้องส่งให้ไอลูกกอกดูอยู่ ใช่ไหมลูกกอก
อืม
ๆต้องรอดดีกว่า
ไปเลย
ใช้เสียง นี่คือสุดแล้วเหรอ
ตอนเข้าแล้วมันแบบดูม่วงๆว่ะมันอยากให้มึงได้แบบ
ลุยเลย ลุยเลย ลุยเลยไปเลย
มันอยากให้มึงได้แบบสีม่วงสีเดสีม่วงสีทองเนี่ย
เออ ทองหน่อยดีวะ
ไป
เฮ้ย โอ้โห
ลุย เฮ้ยม่วง
ม่วงไปเลยดิ
คือแต่ม่วงก็ดีแล้วเอ้ยเสือขาวเปล่า
ก็ยังดี เออเสือขาวเปล่า
เฮ้ยไม่หลุงไม่หลุงอ่ะโอ้โห
ตัวเดียวเองเหรอวะ ไอ้เชี่ยงกเกิน
เฮ้ย ทุเรศเหรอ
มึงอาจจะได้หลงเมียนก็ได้แต่ไม่หรอก อย่ามาทูดเหมือนกูเปล่า
อุ้ย
เนี่ยมาว่ะตัวเติมอะ
เออ AP ว่ะ ก็ได้
ต้องมาวางตรงนี้เดี๋ยวก็ลงอีกหรอก
โอ้ย
ไม่ได้เสียบก็วางข้างล่างก็ได้
ทำจริง เออ ลด AP ไปเด็ก
skill สองกับ skill สามมัน combo กันนะมันจะ reset skill กัน
เฮ้ย ไอ้เป็นคนเขาสุ่ม20
ไป
โลอ่ะเนี่ยไป
ใช่พวกกูส่ง20 โลกันวันนี้
เฮ้ย ท้องหน่อยเดี๋ยววะ การันตีเหรอถามจริง
มึงทองไปแล้วไงมัน
เออ
มีม่วงได้อยู่ได้อยู่
การันตีจริงว่ะไอ้เชี่ย
ม่วง เดี๋ยวเหรอ
หลายตัวหน่อยดิ เฮ้ย กูถามจริง
ม่วงหนึ่ง
เฮ้ยอาจจะเป็นม่วงที่ดีเลยก็ได้นะมันโผล่มาแบบว่าตัวใช้ได้
เฮ้ยดูมาดิ เออ ได้โย
ป่าอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย ดวงก็มา
โอ้โห
เออ โอ้โห ไอเต่าดำอีกแล้ว กูมีแล้ว กูมีแล้ว
เต่าเน่าไอ้เหี้ย
เลนซี่
เหม็นเปรี้ยวมาเลยเต่าดำ
จบแล้วครับเขาได้ทำการฝึกหมด20 โล